สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเริ่มต้นที่ริมบึงครับ ริมบึงแห่งนี้มี สถานที่แห่งหนึ่งครับ ผมก็สงสัยอะ ผมก็งุนงงสงกาว่า เขาเอ่อเอาหน้าดินไปขายทำไมเยอะแยะ <laughs> แล้ว แล้วพอเอาหน้าดินไปแล้วเขาทำอะไรกับผืนแผ่นดินเออ เขาก็ปล่อยน้ำใส่เลยครับ ปล่อยน้ำใส่แล้วสุดท้ายตอนหลังก็เห็นมาเปิดเป็นบ่อปลา สรุปแล้ววันนี้ผมกำลัง จะพา เพื่อนๆมาชมบ่อปลา บ่อปลาซึ่ง มีทั่วๆไปฮะ ถ้าเป็นบ่อบึงขนาดนะบึงบึงน้ำขนาดใหญ่แล้วกรมประมงไปปล่อยปลาก็มี บึง บ้านแก่งฮะ บึงบ้านบ้านเกาะฮะตำบลบ้านดารา มีบึงทับกระดานฮะเออ ที่ผมรู้นะฮะ แล้วก็ไอ้ที่ผมไม่รู้อีกเยอะฮะ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น บ่ออนุบาลลูกปลา เขาคงจะเลี้ยงปลาด้วยนะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้เอาป้ายมามาติดไว้นะฮะว่าห้ามเข้านะ ผมก็ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ ไม่เห็นตัวฮะนี่ก็เป็นเป็นตะข่ายฮะ คุมไว้บน บ่อ ซึ่ง ความกว้างของบ่ออยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งงาน ครึ่งงานครึ่งงาน น่าจะครึ่งงานกว่าฮะสองงานน่าจะได้ครับ ส่วนนี้ก็คือ บ่อปลาครับบ่อปลา ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งผมเห็น ให้ เปิดให้นักตกปลาเข้ามา น้อยครั้งครับ ประมาณครั้งสองครั้งนะที่ผมเห็นเห็นนะครับ และที่ผมไม่เห็นผมก็ไม่รู้นะ เออ บริเวณบ่อปลาบ่อนี้ก็จะอยู่ติดริมบึงช่อครับ บึงช่อก็จะมีรูปลักษณะเป็นรูปกระทะ กระทะกระทะทรงโดนัทนะฮะ โดนัทซ้อนกันสามวงฮะแต่ละวงมีความลึกครับ แล้วก็ ตรงกลางเป็นโขดดิน เป็นเป็นเกาะเกาะกลมๆฮะ แต่ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาครับบ่อปลา ก็ตอนที่เขาเปิดโอกาสให้เขามาตกปลากันไอ้ผมก็ไม่ได้เข้ามา แล้วก็ไม่ไม่ได้หากินกับ <laughs> พวก อะไรพวกปูพวกปลานะฮะ ก็ตั้งแต่ จบมมสาม จบมสามที่ที่นี่นะครับ ผมก็เข้าไป เรียนต่อที่กรุงเทพ ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณปหกอะปหกถึงมสามนี่ผมดักหนูหาปลาครับหาปลา ก็ดักหนูนี่ไม่ธรรมดานะฮะ แบกกับเหล็กไปทีสามโหลสี่โหล <laughs> ตอนแรกพ่อเขาซื้อมาให้โหลเดียวครับเขาเอาไปดักแค่คนเดียวไปดัก นาซึ่งติดอยู่ข้างหลังบ้านเขาเรียกนาหลังบ้าน พอเราเข้าไปปรากฏว่าโอ้โห <laughs> เออ ได้หนูมาเยอะเลยเช้าเช้าสนใจฮะอยากไปกับพ่อพ่อก็เลยอ่านี่เหยื่อนะ เอาเอาเหยื่อแขวนอย่างนี้แล้วก็ ง้าง ง้างคันง้างคันกับเหล็กอย่างนี้นะวางเหยื่ออย่างนี้ดักอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับนี่ก็คือบ่อปลา กว้างใหญ่ไพศาลเลยครับ ก็น่าจะกินอยู่กินเนื้อที่อยู่สักประมาณราวๆเอ่อ สิบห้าไร่น่าจะได้นะครับสิบห้าไร่น่าจะได้ เพราะว่ากะด้วยสายตาฮะกะด้วยสายตา เพราะว่าเคยทำนาทำไร่มากะที่นะว่าเออรถ เอ่อรถปั่นนาปั่นได้กี่ไร่กี่ไร่ก็ใช้ใส่สายตากะเอา นี่ก็เป็นที่เป็นสระ สระ น่าจะเป็นนานะฮะ นาปล่อยให้รกร้างเพราะว่า คงจะเจ้าของก็คงจะเป็น เจ้าของคนเดียวกันกับเจ้าของบ่อปลาเนี่ย ปล่อยที่ให้รกร้าง น่ากลัวฮะน่ากลัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในทุนคนไหนกว้านซื้อไป แล้ว <laughs> แล้วตกไปอยู่ในมือใครเออ เพราะว่าถัดจากนี้ไป ข้างหน้าเนี่ยมันถัดถัดด้วยที่ของชาวบ้านประมาณสามแปลง ประมาณแปลงที่สี่ที่ห้านี่จะเป็นฟาร์มไก่ ซึ่งไม่รู้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ยังไงฮะเออ ทำประชาพิจารณ์ก็มีคนยกมือหลบแหลมแต่ผ่านเออ นั่นแหละครับ เดินมาคนเดียวก็เสียวๆครับเพราะว่าริมบึงนี่ ว่าไปนะฮะงูเห่าเยอะครับงูเห่า นาติดกันกับผมนี่ก็โดนงูเห่ากัดครับ ไม่ตายแต่ว่า หนังไหม้ครับหนังไหม้แล้วก็ เอ่อ ก็เรียกอะไร ไปรักษามายังไม่หายดี เป็นไอเป็น เป็นแผลเรื้อรัง นี่ผมก็กำลังพาเดินมาอีกอีกฟากหนึ่งของเอ่อ ของบ่อปลาบ่อปลาก็จะติดกับนาครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนา นาเขียวชอุ่มเลยครับ ก็ตอนนี้อยู่ราวๆประมาณสี่โมงครึ่งครับ ผมเข้ามานี่ช่วงนี้เอ่อ ตะวันทำมุม เอ่ออยู่บนหัวเลยฮะสี่สิบห้าองศาเอ้ยไม่ใช่ฮะ อยู่ประมาณเอ่อ เอ่อเก้าสิบ เก้า เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ประมาณเจ็ดสิบห้าองศาประมาณนั้น นี่ก็คือนาข้างๆนะครับนาบึงฮะ ที่ผมถ่ายลงไปนี่คือจะเป็นส่วนที่ลงไปเชื่อมกับบึงข้างล่าง แล้วก็อย่างที่ผมว่าแล้วที่นี่ จะมีรูปลักษณะบึงช่อนี่จะเป็นรูป มีเกาะดินอยู่ตรงกลางหลังจากนั้นก็จะ ขุดคลองสามคลอง ซ้อนกันสามวงครับเป็นรูปตัวโอเป็นรูปโดนัท นี่ก็จะเป็นพัน ไม้ต่างๆซึ่งอยู่ข้างๆ กับบ่อปลาบ่อปลาอันประกอบไปด้วยฮะนูนกับสโหนฮะ นี่คือสโหนครับ ถัดมาก็คือใบข่อย ใบข่อยต้นข่อยนี่ฮะ ใบสีฟันนี่แหละใบข่อย แล้วก็ตอนนี้ที่เหลือก็จะเป็นผักกระชูด เป็นเป็นผักกระชูด โดนใบแล้วหุบแล้วเหมือนกระเฉดนะฮะ บางทีก็ บางคนก็ เรียกแล้วแต่ชื่อฮะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเหมือนอัญชัน แต่ไม่ใช่ดอกอัญชัน เป็นไม้ วัชพืชชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ทั่วๆไป ข้างบนก็จะเป็น ข้างๆก็จะมีต้นมะพร้าวกับต้นมะพร้าว รู้สึกไกลๆก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไม่รู้เจ้าของที่หรือเปล่า สงสัยมีคนอยู่ครับเพราะว่า มี เขาเรียกว่า คงจะวิ่งมาหาเรา ตรงนี้ก็จะมีผัก น่าจะเป็น น่าจะเป็นสโหน่สโหน่พันธุ์หนึ่งครับสโหน่ก้านแดงสโหน่ก้านแดง แล้วก็จะมี ปลูกตะไคร้ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้ด้วย ก็เป็น เขาเรียกว่า อาหารครัวเรือนนี้ใบ สาบเสือนะฮะถ้าใครไม่รู้จักสาบเสือ ใบสาบเสือนี่ก็คุณสมบัติก็คือ ห้ามเลือดครับ เวลาที่ มือเรา ไปโดนแผลเอาใบขับสาบเสือขยี้นะครับ ใบมันเนี่ย เอามา ขยี้อย่างนี้นะครับขยี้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  แล้วก็โปะไปที่แผล โปะไปที่แผลครับ อธิบายให้ ชาวบ้านฟังนะครับว่า เราเข้ามาถ่าย ภาพวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปครับ ชาวบ้านก็ไม่รู้ต้องถามไถ่กันเป็นเรื่องปกติ ข้างๆก็จะมีคลองนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีบ่อปลาอันนี้ก็เป็นเป็น โซนต้นกล้วยนู้นก็เป็นชาวบ้านที่เข้ามาถามเนาะ โอ้เดี๋ยวตะโกนคุยกัน <laughs> ครับ ก็ นู่นฮะ เป็นทางริมบึงฮะ ทางที่สามารถที่จะเข้าลัดเลาะไปตามทิวทิวยูคานะฮะ นั่นคือถนนครับ ลัดเลาะไปเรื่อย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 เข้าบึงครับ นี่ก็คือที่ที่เขาเลี้ยงปลากันครับ เลี้ยงปลากัน เลี้ยงปลากัน นี่ก็คือต้นมะพร้าวนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเรามาถ่ายอะไร <laughs> เราก็ไม่ได้ขออนุญาตฮะ แต่เราก็เวลามาเราก็มองไม่เห็นด้วยนะครับ ว่า ชาวบ้านท่านจะ อยู่ตรงไหนนะฮะ ตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นป่า ป่ากระชูดนะฮะ บางคนก็ไม่เรียกกระชูดนะครับเนี่ยนะครับ ป่ากระชูด เต็มไปหมดเลยฮะ เรียกว่า คือถ้าใครมาเดินเล่นไม่มี รองเท้าบูทนี่เสร็จเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นยากัดครับนี่ต้นยากัด ในเขตบึงนี่ต้นยากัดเยอะครับ ต้นยากัดเวลามันโตมากๆก็เราสามารถตัดรวบ ไปมัดทำเป็นไม้กวาด กวาดพื้นบ้านได้ฮะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ครับที่นี่ฮะ นี่ก็เป็นเกาะเกาะ เอ้ไม่ใช่เป็นเกาะเป็นเอ่อ ผืนเอ่อผืน สีเขียวเล็กๆซึ่ง เอ่อยื่นเข้าไปในเอ่อเขาเรียกอะไร ยื่นเข้าไปในบ่อเลี้ยงปลา ก็ไม่รู้เลี้ยงปลาอะไรนะฮะแล้วเขาก็เขากลัวว่าเราจะมาจับปลามั้ง <laughs> เขาก็เลยต้องออกมาขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าไม่ให้จับปลา เราก็บอกเราไม่ได้มาจับปลาครับ ก็จะมีวัชพืชหลายอย่างฮะนี่ก็จะมีต้นเอ่อ มะยาลาบฮะ มะยาลาบยักษ์ครับ ซึ่งถ้า มะยาลาบยักษ์นี่ถ้าเจ้าของบ่อไม่มาฟัน ทิ้งก็รับรองครับ <laughs> แพร่ระบาด ไปทั่วเลยฮะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปที่ตรงนี้นะครับพามาดูบ่อปลาพามาดูบ่อปลา แล้วก็ สิ่งหนึ่งซึ่ง เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับ ผืนนาผืนไร่นะเพราะว่านายทุนเข้ามากว้าน กว้านซื้อกัน ยกใหญ่ ไม่รู้ว่าเข้ามายังไงถืออำนาจอะไรฮะ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นนาเป็นไร่เอาว่ากันตรงๆนะมันเป็นนา แต่ทำไม คือมีการซื้อที่ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าหนึ่งนะสอง มีนายทุนมาเปิดฟาร์มฟาร์มไก่ด้วยนะ แล้วหลังจากเปิดฟาร์มไก่ เดี๋ยวก็มีการขายที่ยกแปลงหรือว่าเป็นแปลงเล็กๆน้อยๆว่าไป แล้วก็จะมีบ้านเล็กบ้านน้อยเข้า มาปะปนอยู่กับบ้านเรา เพราะว่าอย่าลืมนะครับ มันมีหนึ่งก็มีสองฮะมันต้องเข้ามาจนได้ฮะ โอเคฮะเราก็ทำเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อเตือนคนไทยให้ได้รับรู้ว่า อย่าดีใจไหมนะฮะคนจีนอพยพไปอยู่ที่ห้องไอ้สิงคโปร์ฮะ จริงๆมันไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่สิงคโปร์ไม่ได้อยู่อะไรลักนักหนานะครับแล้วก็มันแออัดนะครับ จริงๆเป้าหมายอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เออเพราะฉะนั้นครับ ดูนะครับ ใครที่เพิ่งได้อำนาจมาใหม่ๆถ้า ออกกฎหมายตัวใดที่เอื้อให้ กรรมสิทธิ์พวกต่างด้าวมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาเป็นคนไทยโอนสัญชาติไทยเป็นคนไทยหรือว่ามาฮุบกิจการเทคโอเวอร์โอเวอร์ดูนะครับ ช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาครับ แล้วก็ ถ้าช่อง YouTube เล็กๆอย่างพวกเรามัวแต่ห่วงแต่ปากแต่ท้องตัวเองไม่นึกถึงส่วนรวมบ้าง มันก็ไม่ได้นะครับ ไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วคุณจะอยู่กับใคร การที่คนไทยออกไปอยู่เกาหลีไปทำงานเกาหลีการที่คนไทยไป ทำงานต่างประเทศ อื่นๆมากมาย ทั่วโลก ก็เพราะว่าการที่เจ๊กจีนเข้ามา แย่งเราอยู่แย่งเรากิน ทางอ้อมทางอ้อม แล้วบางคนก็ ไม่รู้ว่าตนเองเป็นไทยหรือเป็นจีน แต่รู้ว่าพอขึ้นไปอยู่บนความสำเร็จบนหลังเสือ ไม่เห็นความสำคัญของชาวบ้านธรรมดาเพราะฉะนั้น ชาวบ้านธรรมดาอย่างเราก็ ต้อง สร้างตัวตนขึ้นมาให้ชัดเจนแล้วก็บ่งบอกไปเลยครับว่า เราเป็นคนไทยเออเราเป็นคนไม้ที่เห็นนี่เป็นไม้ยูคาลิปตัส อายุเกินสิบปีครับ อายุเกินสิบปีต้นยูคาจะใหญ่ได้ขนาดนี้นี่ความใหญ่ ความใหญ่ของต้นยูคานะครับนี่นะครับ โอบไม่มิดนะครับโอบไม่มิด ใหญ่มากครับใหญ่มาก สูงลิบ แล้วก็รากดู รากมีแต่รากเต็มไปหมดวัชพืชอื่นแทบจะขึ้นไม่ได้เลย <laughs> นี่คือเอ่อความ หากินเก่งของรากยูคาครับ แล้วก็ดินก็จะจืด ไม่มีอะไรอยู่แข่งกับยูคาลิปตัสได้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เป็นพืชหายนะอีกตัวหนึ่งซึ่งถ้าเราปลูกมาเพื่อใช้ผลประโยชน์อย่างคุ้มค่ามันก็จะได้ฮะแต่ถ้าเราไม่รู้จักบริหารจัดการก็คือเราก็ จะเสียโอกาสอย่างยิ่งยวดเช่นกันครับเอาวันนี้ก็ขอปิดภาพสวยๆที่บึง น้ำ บึงน้ำ บึงช่อติดกับบึงช่อ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ